สองเวทีสำคัญที่เราคงจะต้องมามาถอดรหัสกันนะคะ ก็คือเวทีแรกคือเวทีลงนามสันติภาพที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นการลงนามของเอ่อไทยแล้วก็กัมพูชาโดยมีมาเลเซียและสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม ค่ะ อืม
มาเป็นสักขีพยาน แล้วก็เกิดอะไรเกิดคือมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในเวทีนี้นอกจากการลงนามสันติภาพด้วย
ค่ะ ใช่ ๆก็มีรายละเอียดให้
อืม
ให้คุยได้เยอะนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปลงรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ดูวิเคราะห์เนื้อหาของปฏิญญาสันติภาพในครั้งนี้นะคะ อยากให้เราได้ย้อนไปฟังบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกอนุทินเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าในวันที่จะต้องไปลงนาม
อืม ไลฟ์ก่อน
แล้วท่านก็ไลฟ์ด้วยตัวเอง โดยแบบไม่ได้มีทีมงานอะไรเลย
อืม
แสดงถึงความห่วงใยความรู้สึกของประชาชนบางกลุ่มที่อาจจะวิตกกังวลว่าการลงนามครั้งนี้จะทำให้ไทยเสียเปรียบหรือไม่นะคะ
อืม อือฮึ
ลองไปฟังย้อนฟังบางตอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทย นะครับ ทั้งกองทัพทั้ง ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเราทำงานอย่างหนักกว่าจะมาถึงจุดนี้ นะครับก็ขอให้ ท่านได้ มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ทราบว่าจะพูดได้อย่างไรแต่ผมก็อยู่ใน มีประสบการณ์นะครับในการเจรจามาตั้งแต่ ใช้ชีวิตอยู่ ทางด้านภาค เอกชนนะครับ ผมยังไม่มีความรู้สึกแม้แต่น้อยว่า ในปฏิญญาที่เราที่เราจะลงนามในวันนี้นะครับกับทางประเทศกัมพูชาโดยมี นายกมาเลเซียและประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเนี่ย เรายังไม่เห็นจุดใดที่ จะทำให้ประเทศไทยของเราเสียเปรียบ ผมก็ไม่ได้มองในเรื่องของการเสียเปรียบได้เปรียบ นะครับแต่ผมมองในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน การ ที่จะทำให้ประเทศไทยรักษาเกียรติภูมิรักษาอธิปไตยและรักษาดินแดนของเราไว้ได้ทุกอย่าง การที่จะไม่มีการ การที่จะต้องไป ตกลงในเรื่องเขตแดนต่างๆนะครับที่มีคนบอกว่าเรายอมแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วนี่ไม่เป็นความจริงนะครับเราไม่เคยยอมในแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะครับแต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา ที่เรียก ลิด้านะครับถ้า เมื่อนำไปสู่การเจรจาในเรื่องการปักปันเขตแดนให้ครบเนี่ยนะครับก็จะ ใช้เทคโนโลยีนี้มาซึ่งไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันก็จะหมดไปโดยปริยายนะครับก็จะใช้การเจรจาโดย หลักของความเป็นจริงนะครับโดยใช้เทคโนโลยี สมัยใหม่ให้มากที่สุดซึ่ง ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงตามนี้
แน่นอนสิ่งที่ท่านนายก
ค่ะ
ได้มาไลฟ์เนี่ยเป็นเป็นข้อกังวลที่คนไทยเคยกังวลก่อนหน้านี้ไง
คนไทยบางส่วนกังวล
ว่าก่อน อ่าคนไทยบางส่วนกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราเดินทางไปครั้งนี้เราจะได้เปรียบเสียเปรียบโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วกังวลว่าจะเสียเปรียบหรือเปล่านะคะ
อ่า <chuckles> อือหือ
พูดกันไปถึงขั้นว่าโอ๊ยสุดท้ายแล้ว เขมรกัมพูชาจะเซ็นหรือเปล่านะคะแต่ว่าเราก็เคยพูดกันแล้วนะว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าระดับมีทรัมป์มาเนี่ยแสดงว่าการเซ็นต้องเกิดขึ้นแล้วแหละนะคะแล้วก็ก็แน่นอนก็เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนั้นนะคะในการลงนามร่วมกัน
อืม